บางวันที่เรารู้สึกไร้ค่า อาจเป็นวันที่หัวใจเรากำลังเรียกร้องให้เราเห็นตัวเองชัดขึ้นก็ได้นะ บางทีเราอาจเผลอมองข้ามคุณค่าเล็กๆ ในตัวเอง เพราะเอาจะเปรียบเทียบ หรือเพราะคำพูดใครบางคนที่เรายังเก็บไว้ในใจ แต่วันนี้แค่เราลุกขึ้นมา แค่เรายังอยู่ และยังพยายามหายใจต่อ แค่นั้นก็คือคุณค่าที่ไม่เล็กเลย มันไม่เป็นไรเลย ถ้าตอนนี้เรายังไม่เก่ง ยังไม่ดีพอในสายตาใคร ขอแค่เราเริ่มมองตัวเองด้วยความเข้าใจ เริ่มเห็นแสงเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ในตัวเราเอง วันนี้ใจเรายังอาจไม่เข้มแข็ง แต่การเห็นคุณค่าของตัวเอง เริ่มได้ตั้งแต่จุดเล็กๆ แบบนี้แหละ อยู่ให้ได้จริงๆ ถ้าคุณกำลังอยู่ในวันที่พยายามเห็นตัวเองดีขึ้นทีละนิด อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ เราจะอยู่ข้างคุณในทุกวันของการเริ่มต้นรักตัวเองอีกครั้ง